อย่าลืมบำรุงผิวรอบดวงตากันนะครับ ลูกค้าใช้มาหนึ่งอาทิตย์บอกว่าใต้ตาชุ่มชื้นและความหมองคล้ำดีขึ้น eye cream ตัวนี้นั่นเองฮะอย่าลืมดูแลกันนะฮะ CLYN Eye Cream ตัวนี้เอาไว้ตอบโจทย์กับคนที่มีปัญหาหรือว่ากังวลผิวรอบดวงตา ทั้งในเรื่องของใต้ตาคล้ำเส้นริ้วรอยใต้ตา ตีนกา ความบวมของถุงใต้ตา ส่วนผสมเป็นเลโดแมทซึ่งมีสาร aescin ช่วยลดความบวมจากการเพิ่มการไหลเวียนเลือดลดของการคั่ง และจะทำให้ความคล้ำใต้ตาค่อยๆดีขึ้น มี Flavagum ลดการอักเสบรอบดวงตา ลดความบวมของถุงใต้ตาได้ มีความชุ่มชื้นในกลุ่มของมอยเจอไรเซอร์เช่นในเรื่องของ polyglutamic acid ที่ดึงน้ำเข้าสู่ผิว ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ใส่ sugar squalane เข้าไปอีก ไปช่วยเคลือบผิวข้างบน ลดการระเหยของน้ำ น้ำก็จะได้อยู่ใต้ผิวนานขึ้น ผิวเราอะใต้ตาเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นที่ยาวนานขึ้น และจากงานวิจัยตัว sugar squalane อะช่วยในเรื่องของริ้วรอยใต้ดวงตาได้ดี นอกจากในเรื่องของริ้วรอยใต้ดวงตาแล้วเรายังใส่ในเรื่องของ Biomenta บี เอฟ ตัวนี้ช่วยริ้วรอยใต้ดวงตาที่ดีขึ้น โดยการลดการทำลายคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือไนอาซินาไมด์ช่วยในเรื่องของลดความคล้ำของใต้ตาที่เกิดจากเม็ดสีเข้าไป ใช้ง่ายมากๆ หัวเป็นหัวเก็บความเย็นนะฮะ จะเก็บหรือไม่เก็บไว้ในตู้เย็นก็ได้นะ ส่วนตัวไม่ได้เก็บไว้ในตู้เย็น แค่เนี้ยใช้ทุกวันเป็นประจำ ปริมาณเท่าที่ใช้นะฮะ ปริมาณเม็ดถั่วเหลืองทารอบดวงตาได้เลยนะฮะ อันนี้ลองทาให้ดูเนื้อสัมผัส กังวลตรงไหนทาเน้นๆ ถุงใต้ตา ริ้วรอยใต้ตา เส้นใต้ตา นะฮะ ทาเปลือกตาด้วยเนาะ พอทาเสร็จปุ๊บกลางวันก็อย่าลืมตามด้วยกันแดด ซึ่งสำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับ สั่งซื้อวันนี้นะครับ เป็นตัวออกใหม่เนาะ เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีอีก มีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีก และที่สำคัญ มีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมจากทาง TikTok Shop ให้อีก ก็ขอบคุณทาง TikTok มากๆ